โกศล
คน
ในแคว้นโกศล
เรียนสอนหรือเปล่าไม่รู้ เต็มเลย
ก็ได้หลังจากนั้นก็ได้มามาอยู่เมืองนี้เมืองราชคฤห์นี้ เมื่อพระนางนั้น ตั้งครรภ์นะตั้งครรภ์ก็ มีความประหลาด กว่าบุคคลอื่นนะ หมายก็แพ้ท้องแล้วก็อยากจะกินเลือด ของพระสวามีของตัวเองนะอยากอยากอยากกินเลือด ก็เลยว่า มีความ ประหลาดนะก็เลยว่าให้ไปโหรให้หมอหลวงหรือโหรนี่ทำนายว่า เด็กคนนี้ เป็นอย่างไรกันแน่นะ หมอหมอหลวงก็มาทำนายแล้วก็
ทิ้งเลยถ้าทิ้งเลย
ดูว่าเด็กคนนี้เป็น กาลากาลากินีบ้านกาลากินีเมืองนะสมควรที่จะ ไม่ให้บุตรนี้เกิดมาในที่นี้นางนี้ก็ก็เกิดมีความเป็นทุกข์ใจนะว่าบุตรคนนี้ มาเกิดเกิดมาแล้วเนี่ยจะต้องเป็นบุคคลที่ ฆ่าพ่อของตัวเองนะก็ตามคำทำนายของโหร ก็เลยว่า จะทำอย่างไรดีนะก็เลยว่าคิดที่จะ ทำแท้งนะก็เลยว่ารีดลูกของตัวเองนั้น แต่ภายภายหลังนั้นนางก็ได้ไปนะไปที่เชิงเขา คิชฌกูฏนั้นนะเพื่อหมายที่จะทำแท้งนะแต่ว่า ทำไม่ได้นะเพราะว่า พระเจ้าพิมพิสารนั้นได้ ตามเสด็จไปทันนะแล้วก็ห้ามไว้ เขาคิชฌกูฏนั้นเราก็จะได้ เห็นนะในสถานที่จริงนะว่า ตรงนั้น นะเป็นสถานที่กลิ้งหินนะของ พระเทวทัตนะแล้วก็จะได้ไปมองชม ถ้ำนะของพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะนะซึ่งเป็นอัครสาวก เบื้องซ้ายขวานะของพุทธเจ้าของเรานะ ซึ่ง เดี๋ยวสักครู่นี้เราก็จะได้ขึ้นนะไปสู่ภูเขาคิชฌกูฏนะ
เวลาน้อย
ซึ่งได้ ภูเขานี้นั้นก็ได้ได้กล่าวถึงนะในครั้งพุทธกาลแล้วก็ ก็นำชื่อนี้นำชื่อ ต้องการอะไรก็ให้ก็ให้อย่างนั้นต้องการอะไรก็ให้อย่างนั้นก็หมายความว่า ก็มอบราชบัลลังก์ให้ภายในวันนั้นเลยนี้ ทีนี้ภายหลังอีกนะพระพระเทวทัตนี่ก็ได้มาเสี่ยมสอนนะพระเจ้าอาชาติศัตรูอีกว่าเนี่ย ที่พระเจ้าพิมพิสารนั้นได้มอบราชบัลลังก์ให้ท่านแล้วนั้น แต่ว่ายังไม่ได้ไม่ไม่ได้ทัน แต่งตั้งในภายหลังนี่เขาอาจจะเอาคืนได้ก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะต้องฆ่าฆ่าอย่างเดียวเท่านั้นนะฆ่าพ่อของตัวเองนี่ จะต้องทำอย่างอื่นไม่ได้จะต้องฆ่า
สวยจริงๆ
ฆ่าอย่างเดียวเท่านั้นแม้ว่าจะให้ราชบัลลังก์แล้วก็ตามแต่ว่า เขายังไม่ตายเขาก็ จะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้ หมายความพระเจ้าพิมพิสารนี่จะเอาคืนเมื่อไหร่ก็ได้นะก็เลยว่าต้องฆ่าอย่างเดียวเท่านั้นนะ ภายหลังก็ พระเจ้าอชาตศัตรู ก็ได้นำ พ่อของตัวเองนั้นก็คือพระเจ้าพิมพิสารนั้นไปขังคุกเอาไว้นะไปขังคุกเอาไว้ เพื่อจะให้พระองค์นั้น ได้ตายนะก็คือว่า ทีแรกนั้นก็ให้ ไปขังคุกเอาไว้ แล้วก็
แม่น้ำเนรัญชลาเปล่า
เห็นว่าทำไมที่พระเจ้าพิมพิมพิสารนี่ไม่ตายสักทีนะคือไปขังคุกเอาไว้แล้วหมายที่ว่าจะให้ตาย
กลับไปกลับมาที่เดิม
นะแต่ว่าไม่ตายสักทีนะก็มาสืบทราบรู้ว่านะมารดาของตนนั้น
ไปที่เดิม
แอบที่จะเอาเอาอาหารเนี่ยไปให้
ขี่นั่งขี่แล้วนั่งขี่แล้ว
อยู่ทุกวันทุกวันนะ
เห็นหนังว่าทางนี้
ก็เลยว่า เนี่ยภายหลังจึงทรงสั่งห้ามเข้าเยี่ยมเด็ดขาดเลยคือไม่ให้พระนางเวเทหีเนี่ยกุศลเวเทหีเข้าเยี่ยม
อืมโรงเรียน
ก็เลยว่า พระเจ้า
โรงเรียนโรงเรียนเลย
ทำยังไงที่ให้พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ตายให้ได้นะ
เร็วเกินไป
แต่ว่าพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็ยังไม่ตายนะก็ยังไม่ตายก็ว่า ไปนะ นี่ก็เราก็นะ มองดูนะ เขา ภูเขาเนี่ยเมืองราชคฤห์นี่ก็เป็นเมืองที่นะมีภูเขาล้อมรอบนะมีเป็นปราการ นะมีภูเขา ห้าลูกนะก็เรียกว่าเมืองเบญจ คีรีนครนะซึ่ง
ที่ดี
มีภูเขานี่ถ้าเรามองเห็นเนี่ย
อยู่นะ
จะมองเห็นว่ามีภูเขา นะอยู่ล้อมรอบนะเป็นปราการชั้นสำคัญนะซึ่งถ้าซึ่งข้าศึกนี่ มาโจมตีเมือง ที่นี่นี่ได้ยากนะ เมืองราชคฤห์จริงๆเนี่ยก็เป็นเมืองที่ทำด้วยไม้นะก็อยู่ในหุบเขา
ครับ
ซึ่งจะมองไม่เห็นซากของเมืองเดิมนะนี่เรามองเห็นกำแพงนะกำแพงเมืองโบราณนี่จะเป็น
ลานหน่อย
เป็นแนวทางเนี่ยก็เป็นกำแพงเมืองโบราณนะ แล้วก็มีภูเขาห้าลูกนะ
โง่กำแพง
เวปุระนะ
เป็นกำแพง
เวภาละปันทวะ
สร้างกำแพงจังเลย
สีสีกีริแล้วก็คิชกูฏนะ
อืมอืม
ซึ่งเป็นเมืองเนี่ย
เขาเรียงหินเลย
ตรงนี้ก็เป็น ทางเข้าของประตูเมืองนะ สมัยก่อนก็บริเวณนี้ก็เป็นประตูเมืองโบราณนะ ซึ่งสมัยก่อนก็มีการเปิดปิดประตูนะเป็นเวลานะก็คือเวลาเย็น
เดี๋ยวขอท่านเดียวโน่โน่ จำได้จำได้อาจารย์
นะในครั้งพุทธกาล